ไอ้เมื่อไหร่แกจะเลิกคบกับสาวประเภทสองนั่นสักทีฉันสุดจะทนแล้วนะ
แม่อย่าเรียกนิวเยียร์แบบนั้นได้ไหม เขาเป็นแฟนไอนะ
แฟนเฟิร์นอะไรกันฉันไม่เข้าใจด้วยหรอกคิดยังไงไปเอาคนประเภทนั้นมาเป็นแฟนก็รู้อยู่ว่าฉันไม่ชอบ
แม่สวัสดีครับป้าหน่องสวัสดีครับ
แกคิดอะไรอยู่ไอ้จะพามาอยู่โดยที่ไม่บอกฉันสักคำเลยเหรอ
หรือแม่จะให้ไอออกไปอยู่ข้างนอกกับนิวเยียร์ล่ะ เอาแบบนี้ไหมไอจะได้ย้ายเลย
ขยันจังเลยนะพา อากาศร้อนขนาดนี้ยังออกมาดูแลต้นไม้อีก
ก็ต้องดูแลหน่อยสิจะปล่อยให้เฉาตายได้ยังไงว่าแต่แกเถอะไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปไล่แจกการ์ดงานแต่งกันนะสิ กันจะแต่งงานเดือนหน้าแล้วนะอ่ะจ้ะ
จริงเหรอเมื่อก่อนยังเล่นดินเล่นทรายกับไอซ์อยู่เลยตอนนี้จะแต่งงานซะละ
ก็นั่นนะสิ กันก็อยากมีลูกเร็วๆน่ะ พอเจอผู้หญิงคนนี้ก็รีบแต่งเลย ฉันคงได้อุ้มหลานคราวนี้แหละ ว่าแต่ไอ้ไม่มีแผนจะแต่งงานบ้างเหรอ
ถึงอยากแต่งฉันก็ไม่ให้แต่งหรอกถ้ายังคบกับสาวประเภทสองนั้นอยู่
เอ้า นี่ยังไม่เลิกคบกับไออีกเหรอ เห็นว่าเยนนั่นน่ะทำงานเป็นนางโชว์ เต้นกินรำกิน แล้วที่มาคบกับไอซ์อ่ะ ตั้งใจจะเกาะไอซ์กินหรือเปล่า ฉันเคยได้ยินมานะ พวกสาวประเภทสองพวกเนี้ยไว้ใจไม่ได้ แกก็บอกให้ไอซ์ดูดีๆแล้วกัน
เดี๋ยวนี้ไอซ์มันไม่ค่อยฟังฉันหรอก
อ้าวแม่ป้าหน่องสวัสดีครับ
เออนี่ฉันไปก่อนนะ ต้องไปแจกการ์ดงานแต่งต่อ ไปละ
ไอซ์เมื่อไหร่แกจะเลิกคบกับสาวประเภทสองนั่นสักทีฉันสุดจะทนแล้วนะ
แม่อย่าเรียกนิวเยียร์แบบนั้นได้ไหม เขาเป็นแฟนไอนะ
แฟนเฟิร์นอะไรกันฉันไม่เข้าใจด้วยหรอกคิดยังไงไปเอาคนประเภทนั้นมาเป็นแฟนก็รู้อยู่ว่าฉันไม่ชอบ
คนประเภทนั้น เพศไหนอะแม่ นิวเยียร์เขาก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร ไอคบกับนิวเยียร์มาตั้งนาน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
แต่ฉันไม่อยากให้แกคบกับมัน มันจะมาเกาะแกกินหรือเปล่าก็ไม่รู้
แม่พูดอย่างนี้ได้ยังไง แม่ไม่เคยคุยกับนิวเยียร์ด้วยซ้ำ
ฉันเป็นแม่ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแกทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแฟนแกเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นไปเลิกกับมันซะ
ยังไงไอก็ไม่เลิกกับนิวเยียร์เด็ดขาดครับแม่
ไอ้ ทำไมเป็นคนแบบนี้ เมื่อก่อนฉันบอกอะไรแก แกทำตามหมดเพราะมันใช่ไหมที่เป่าหูแกจนแกออกนอกลู่นอกทางแบบนี้
ไม่มีใครเป่าหูไอทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่เล็กยันโต ไอทำตามแม่มาตลอด แต่เรื่องเนี้ยไอขอได้ไหม ขอเลือกชีวิตเองบ้างเหอะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
ฮัลโหลไอซ์
ฮัลโหลนิวเยียร์ทำงานเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะแล้วไอซ์ล่ะ
เพิ่งเสร็จเหมือนกันให้ไอไปรับไหม
ไม่ต้องหรอกดึกแล้วไอซ์กลับบ้านไปพักเถอะ
แต่ไออยากเจอนิวเยียร์นี่
เธอนาอีกไม่กี่วันเราก็เจอกันแล้ว
ก็ได้ครับ
ไอซ์แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวนี้ยาขอคุยกับเจ๊เอกกี้ก่อน
อืมโอเค
เป็นอะไรคะเจ๊ทำไมทำหน้าเครียดขนาดนั้นล่ะ
คือเจ๊อาจจะโอนช้าให้หน่อยนะ มีปัญหาเรื่องเงินต้องไปหมุนก่อน
อีกแล้วเหรอเจ๊เจ๊ติดฉันมาหลายเดือนแล้วนะ
เจ๊จำเป็นจริงๆเจ๊โอนให้อยู่แล้วแกก็รู้นี่
ก็ได้แต่เจ๊อย่าโอนให้หนูเกินสิ้นเดือนนะหนูต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าห้องอ่ะ
ไม่เกินหรอกขอบใจมากนะที่เข้าใจเจ๊อะ
รับสิ นายเอกอย่าบอกนะว่าจะชิ่งเงินกันอะ
นี่คุณเปิดประตูหน่อย ผมรู้นะว่าคุณอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย
ถ้าคุณไม่เปิดประตูอ่ะผมจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะพี่
คุณไม่น่าถามนะ คุณติดค่าห้องมา3 เดือนแล้ว ถ้าคุณยังไม่จ่ายอีกอ่ะคุณต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ
ฉันขอเลื่อนไปจ่ายเดือนหน้าได้ไหมคือตอนนี้ฉันไม่มีเงินจริงๆอะ
ไม่ได้ครับ คุณเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว ถ้าคุณยังไม่จ่ายอีก พรุ่งนี้ก็เก็บของออกไปเลยนะครับ
ขอร้องเธอะค่ะคุณฉันไม่เคยจ่ายเลทเลยนะคะขออีกเดือนนึงไม่ได้หรอ คุณคะคุณคะฉันขอร้องเถอะค่ะ
อ้าวนิวเยียร์นี่คุณเก็บของไปไหนเนี่ย
ไอ้ นิวเยียร์ต้องย้ายออกจากที่นี่แล้วแหละ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เจ๊เอกกี้นะสิติดเงินนิวเยียร์มาตั้ง3 เดือนติดต่อก็ไม่ได้สงสัยจะชิ่งไปแล้ว
ฮะ อะไรนะ ทำไมนิวเยียร์มีเรื่องแบบนี้แล้วไม่บอกไอซ์เผื่อไอซ์จะช่วยอะไรได้บ้าง
นิวเยียร์ไม่อยากให้ไอซ์ลำบากอ่ะไอซ์แค่คบกับนิวเยียร์ก็โดนคนนินทาไปทั่วแล้ว
อย่าคิดมากแบบนั้นสิ เราเป็นแฟนกันนะ แล้วนี่นิวเยียร์จะเอาไงต่อ
ก็คงต้องหาห้องที่มันถูกกว่านี้อ่ะแล้วก็หางานใหม่ไปด้วย
และจะไปเช่าอ่ะ มีเงินเหรอ
ก็พอจะมีอยู่บ้างอ่ะอาจจะเช่าได้แค่เดือน2 เดือนพอได้งานแล้วค่อยมาอยู่ที่นี่ใหม่
เอางี้นิวเยียร์ไม่ต้องเช่าหรอกไปอยู่บ้านไอก่อน
ไม่เอาหรอกไอก็รู้อยู่ว่าแม่ไอไม่ชอบนิวเยียร์
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไอคุยเอง
ยังไงไอ้ก็ไม่ยอมเลิกเหรอ มันทำอะไรใส่ไอ้กันแน่นะถึงได้หลงขนาดนั้นน่ะ
นั่นสิ ผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงเอาแม่นั่นมาเป็นแฟนก็ไม่รู้
แม่สวัสดีครับป้าหน่องสวัสดีครับ
พาใครมาด้วยอะไอซ์
นิวเยียร์เขาจะมาอยู่บ้านเราสักพักนะครับแม่
ฮะ อะไรนะ แกคิดอะไรอยู่ไอซ์จะพามาอยู่โดยที่ไม่บอกฉันสักคำเลยเหรอ
เออพางั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนแล้วกันนะ
ตามสบายนะนิวเยียร์คิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองเดี๋ยวพาของไปเก็บ
ขอบคุณนะไอซ์
ไอซ์นี่มันอะไรกัน มีอะไรทำไมไม่บอกแม่สักคำ
นิวเยียร์ เดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนก่อนนะห้องซ้ายมือ ถ้าไอบอกแม่ก็ไม่ยอมนะสิ
ก็นี่มันบ้านฉัน แกจะพานางนั่นมาอยู่ ฉันก็ไม่ยอมนะสิ
แม่ครับแต่ตอนนี้นิวเยียร์เขากำลังลำบากไอเป็นแฟนเขานะก็ต้องช่วยเขาสิ
ก็เรื่องของมันไหมล่ะ ทำไมต้องพาเข้ามาบ้านฉันด้วย
หรือแม่จะให้ไอออกไปอยู่ข้างนอกกับนิวเยียร์ล่ะเอาแบบนี้ไหมไอจะได้ย้ายเลย
ไอ้ทำไมเถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้
แต่ยังไงแม่ก็อยากให้ไออยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ขอโทษนะครับที่ทำให้ลำบากใจ นิวเยียร์เขาอยู่ที่นี่ไม่นานหรอกถ้าเขาหางานได้เขาก็ย้ายออกแล้ว ขอตัวก่อนนะครับ
อุ้ย
ป้าหน่องเป็นอะไรอะคะทำตัวลับๆล่อๆ
ก็ฉันน่ะไปเจอเรื่องเด็ดๆมานะสิ
อะไรยังไงอะป้าเมาหน่อยสิ
นี่ ก่อยไอ้เนี่ยสิพาแฟนที่เป็นกระเทยเข้าบ้านหูยายพาแล้วปี๊ดแตกเลยก็รู้อยู่ยายพาไม่ชอบกระเทย
เฮ้ย หนูว่าเขาจะพาใครเข้าบ้านก็เรื่องของเขาไหมและอีกอย่างไอก็คบกับคนเนี้ยมานานแล้วนะคะป้า
แต่แม่เขาก็ไม่ปลื้มไหมล่ะเป็นฉันฉันก็ไม่ปลื้มที่ลูกชายคนเดียวอะต้องไปคบกับคนประเภทนั้น
ก็นั่นนะสิเห็นว่าเป็นนางโชว์ด้วยนะป้าว่านะมาเกาะไอ้กินแน่เลย
กระเทยก็คนเหมือนกันนั่นแหละเขาเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรทำไมต้องมองเขาแย่ๆด้วยล่ะ
ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเพื่อนฉันอะเคยโดนกระเทยหลอกเอาเงินเหมือนกัน
แล้วแกจะคิดแทนเขาทำไมถ้าเขาไม่ดีจริงป่านเนี้ยเขาก็เลิกกันไปนานแล้วแหละ
อาจจะยังไม่เห็นท่าแท้ก็ได้ใครจะไปรู้
จริงป่ะ
กับข้าวน่ากินจังเลยนะคะแม่
ฉันไม่ได้ทำให้เธอกิน
แม่อย่าพูดแบบนั้นสิ นิวเยียร์มานั่งตรงนี้สิ
แม่ไม่กินแล้วนะ กินไม่ลง
เกินไปไหมเนี่ยแม่
ไม่เป็นไรหรอกไอซ์ให้เวลาแม่หน่อย ไอซ์อะรีบกินข้าวเถอะ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน
ขอบคุณครับ แม่ไอไปทำงานก่อนนะ สวัสดีครับ
อืม ทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ล้างจานอยู่ไงคะแม่
ไอไม่อยู่แล้ว อย่ามายุ่งวุ่นวายในบ้านฉันได้ไหม
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูฝากแม่ล้างจานด้วยนะคะ
เอ๊ะยายนี่
ก็แม่บอกว่าไม่ให้หนูวุ่นวายในบ้านแม่นี่คะ
ใครแม่แก
งั้นก็ฝากคุณป้าล้างจานด้วยนะคะ
เด็กๆนี่
แม่เอาน้ำมาฉีดใส่หนูทำไมเนี่ย
ก็แกมายุ่งกับต้นไม้ฉันทำไม
ก็หนูเห็นมันไม่ค่อยสวย ก็เลยจะมาช่วยพรวนดินให้แม่อะค่ะ
อย่ามาทำเป็นรู้ดีไปหน่อยเลย ฉันปลูกแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ถ้าแม่ยอมทำตามที่หนูบอก ต้นไม้แม่ก็จะสวยขึ้นกว่านี้อีกนะคะ
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก แกมันจะไปรู้อะไร วันๆเอาแต่เต้นกินรำกิน จนไม่มีเงินต้องมาเกาะลูกฉันกินแบบนี้
แม่พูดแบบนี้ได้ยังไง หนูไม่เคยคิดจะเกาะไอซ์กินเลยนะคะ
แล้วที่แกคบกับไอ้ทุกวันนี้เพราะไอ้มีที่อยู่ที่กินให้แกไม่ใช่หรือไง
ถ้าแม่คิดแบบนั้น หนูคงเปลี่ยนความคิดของแม่ไม่ได้หรอกค่ะ หนูจะรีบหางาน และจะรีบออกไปจากที่นี่
เอออย่ามัวแต่พูดรีบหาเร็วๆล่ะ จะได้ไม่มาอยู่ขวางหูขวางตาฉันเอง
นี่ได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยอยู่แต่กับลูกสะใภ้ตลอดเลยไม่ใช่เหรอ
ลูกสะใภ้บ้าบออะไรล่ะ ฉันไม่รับยายนาฏเป็นลูกสะใภ้หรอก
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะมันเผยท่าแท้ให้แกเห็นหรือยัง
ทุกวันนี้มันแทบจะไม่เคารพฉันอยู่แล้ว เถียงคำไม่ตกฟาก ฉันน่ะปวดหัวจะแย่
นั่นไงฉันว่าแล้วพวกตุ๊ดแต๋วแบบเนี้ยมันไม่ดีหรอก
มายืนคุยแถวนี้เกะกะจริงๆ
พาเป็นยังไงบ้างพาใครอยู่แถวนี้บ้างคะช่วยด้วยค่ะใครอยู่แถวนี้บ้างช่วยด้วย
แม่
โอ๊ย เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันดูแลตัวเองได้
โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะแม่เดี๋ยวหนูพาแม่ไปป้าหน่องคะช่วยพยุงแม่อีกข้างหนึ่งให้หนูด้วยค่ะ
เร็วๆค่อยๆนะ
ค่อยๆนะแม่
โอ๊ย
ใจเย็นค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไป
ค่อยๆนะครับแม่ ช้าๆครับ
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างครับแม่
ไม่เป็นไรยังไม่ตายหรอก
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ นิวเยียร์ขอบคุณมากนะที่พาแม่ไปส่งโรงพยาบาลให้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ไอก็เหมือนแม่นิวเยียร์นี่แหละ
แม่เจ็บมากไหมอายุปูนนี้แล้วต้องมาเจ็บอะไรแบบนี้อีกลำบากแย่เลย
ไม่ต้องห่วงหรอกไอซ์ช่วงนี้นิวเยียร์อยู่บ้านเดี๋ยวดูแลแม่ให้เอง
ฉันโตแล้วดูแลตัวเองได้
เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้แม่นะแม่ต้องกินยาหลังอาหาร
ไม่ต้องฉันทำเองได้
ไม่เอานะแม่ตัวเองก็เจ็บอยู่แบบเนี้ยให้นิวเยียร์เขาทำมาดีแล้วนิวเยียร์เขาทำอาหารอร่อยนะ
หนูจะโชว์ฝีมือให้เต็มที่เลยนะคะแม่
แล้วเนี่ยปวดตรงไหนบ้างครับแม่
ก็ระบมไปหมดแหละถามมาได้
ยาหลังอาหารเม็ดสุดท้ายนะคะแม่อีกไม่กี่วันแม่ก็จะหายแล้ว
ขอบใจ
แม่ไอไปทำงานก่อนนะนิวเยียร์ฝากดูแลแม่ด้วย
ตั้งใจทำงานนะลูก
ครับแม่สวัสดีครับ
แม่ แม่อยากไปดูต้นไม้ไหมเดี๋ยวหนูพาไป
อย่ารดแบบนั้นสิต้องฉีดลงดิน
หนูก็ฉีดอยู่ไงแม่
ปกติฉันจะฉีดให้น้ำกระจายกว่านี้ เอ๊ะอย่าฉีดโดนดอกสิ
มันยังไม่โดนเลยนะแม่
อย่าเถียงสิ อ้าวน้อง
ยายพาเป็นยังไงบ้างแก่แล้วมาเจ็บตัวแบบนี้อีก เป็นเพราะหนังนิวเยียแน่เลยที่พาโชคร้ายมาหาแกน่ะ
โอ้ยถ้าแกจะโทษน่ะไปโทษไอ้มอไซค์นู่นขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเฉี่ยวคนแก่ซะได้
เอ๊ะ นี่แกเริ่มเข้าข้างยายนั่นแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้เข้าข้างก็พูดเรื่องจริงนี่อีกอย่างนิวเยียเขาก็ดูแลฉันมาตลอดตั้งแต่ฉันขาเจ็บเนี่ย จนฉันน่ะใกล้หายแล้ว
จริงเหรอ อย่างยายนั่นน่ะนะดูแลเธอได้
ทำไมล่ะแกมีปัญหาอะไรกับนิวเยียเหรอจริงๆนิวเยียเขาก็ดีนะ
แม่คะ หลังจากเนี้ยหนูคงไม่รบกวนแม่แล้วนะ
นิวเยียเขาได้งานแล้วครับแม่ อีกไม่กี่วันนิวเยียเขาก็จะย้ายออกจากบ้านเราแล้ว
ย้ายออกย้ายออกทำไมอ่ะอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
หมายความว่ายังไงคะแม่ แม่อยากให้หนูอยู่ที่นี่ต่อเหรอ
ไม่รู้อ่ะอยากอยู่ก็อยู่ไม่อยากอยู่ก็แล้วแต่ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ถ้าอยากปล่อยคนแก่อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวก็ตามใจ
เดี๋ยวนี้ประชดประชันเก่งนะแม่ ถ้าอยากให้นิวเยียเขาอยู่อ่ะก็บอกมันตรงเถอะ
เออจะอยู่ก็อยู่ไปสิไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
ขอบคุณนะนิวเยียที่อดทนกับแม่ไอซ์มาตลอดไม่บ่นเลยอะ
ไม่บ่นอะไร ตอนนิวเยียร์บ่นไอไม่ได้อยู่กับนิวเยียร์ซะหน่อยนี่ กับข้าวร้านเมื่อกี้อร่อยนะแม่เนาะ แม่ชอบไหม
ชอบสิวันหลังนิวเยียพาแม่ไปกินบ่อยๆนะ
แม่ไอซ์ก็พาแม่ไปเหมือนกันนะ
แม่อยากกินอะไรอ่ะ แม่คิดไว้เลยนะ อาทิตย์หน้าหนูจะพาแม่ไปอีก
ลูกสาวแม่เนี่ยน่ารักจริงๆเลย
ว้ายวาย ไหนบอกไม่ชอบสาวสองไงเดี๋ยวนี้กลายเป็นแม่ลูกกันซะแล้ว
ถ้าจะพูดพล่อยๆแบบเนี้ยก็กลับบ้านไปเลยไปถึงเขาจะเป็นแบบนี้เขาก็คนเหมือนกัน ไปนิวเยียเข้าบ้านกันจะไปฟังเลยไร้สาระ
ค่ะแม่
เอา ได้ลูกสาวแล้วลืมลูกชายซะงั้น แม่ แม่
อะไรวะเป็นไงล่ะไปใส่ไฟเขาสุดท้ายเราก็เป็นหมาซะเองโอ้ย